แค่สงสัยว่ามันคือมะนาวยักษ์พันธุ์อะไรคะลูกใหญ่มากแต่ว่า พอ เอาไปดูข้างในนะคะ เหมือนลูกมันยังอ่อนไม่แน่ใจว่า มันจะโตได้ กว่านี้อีกเหรอคะ เดี๋ยวดู ลูกใหญ่มาก แต่พอปาดดูข้างในอ่ะเหมือนยังอ่อนเลย เดี๋ยวจะเอาอีกลูกนี้ไปลองดูข้างในนะคะ ใหญ่มากที่ได้มานี่เขาบอกว่าเป็นมะนาวยักษ์ มะนาวยักษ์ ปีนี้แบบดกมาก กลิ่นก็เหมือนกลิ่นมะนาวเลย เปรียบเทียบกับลูก ของมะกรูด นี่มะกรูดนะคะ ต้นมะกรูด นี่ยัง มะกรูด อันนี้ก็มะกรูดเหมือนกันค่ะ มะนาวยักษ์ เดี๋ยวต้องไปดูว่าข้างในมัน มีน้ำหรือเปล่านะคะ เคยเอาไปลองปาดดูข้างในแล้วมันไม่มีน้ำเลยเหมือนลูกอ่อน แต่ว่าลูกโตมากประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเด็ด นี่เปรียบเทียบกับลูกมะกรูดนะคะ เดี๋ยวเราไปดู เนื้อข้างในว่ามันมีน้ำหรือเปล่านะคะ มะระขี้นกพันธุ์เล็กนะคะ เก็บยอดไปกินกับส้มตำ
자꾸 뒤척이게 돼. 준비하지 못한 이별이라 그랬었나 봐.
มีแบบด่างด้วย มีแบบใบด่างด้วยค่ะ มะนาวยักษ์นะคะ แล้วก็มะนาว ปกตินะคะ แล้วก็ลูกมะกรูดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าข้างในมันจะอ่อนหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราบีบน้ำดูนะคะ โอ้โหมีน้ำแล้ว รอบที่แล้วที่ ลูกโตๆแบบนี้ค่ะ แต่ว่าไม่มีน้ำเลยเป็นอ่อน อันนี้ใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ทำขัดผิวต่อค่ะ เดี๋ยวจะมาบอกสูตรสครับผิวนะคะ เพราะว่าเรายังใช้ประโยชน์จากของเขาได้อีกค่ะ นี่น้ำเยอะเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวขอชิมแป๊บนึงนะคะ เปรี้ยว เปรี้ยวแต่ว่ากลิ่นเขาไม่ได้หอมเหมือนมะนาว อย่างนี้เลยนะคะ ลูกเล็กอย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่าก็มีความเปรี้ยวเหมือนกันค่ะ ใช้ได้เลย เจอลูกแก่แล้ว ต้องลูกประมาณนี้ ต้องดูอาจจะต้องดูที่นี่ที่ผิวเขาด้วยหรือเปล่าคะ เพราะว่าไม่ใช่คนเก่งที่จะสังเกตนะคะ อันนี้ก็อาจจะอ่อนก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ดูนะคะ มะระขี้นก ใบด่าง น่าจะไม่ได้เจอแดด